皆さんこんにちはสวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง Maeyingjapan นะคะ วันนี้แม่หญิงมาชวนทุกคนเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นแบบเบาๆสมอง จากเพลงเด็กเล็กกันค่ะ ชื่อเพลงโอคินะคุริโนะคิโนะชิตาเดะ
昨日
ก็แปลว่า
したね。
ใต้ที่ใต้ต้น เกาลัดต้นใหญ่อ่าโอคีแปลว่าใหญ่ค่ะโอคินะคุริ
おじな。
เกาลัดใหญ่อ่าแล้วก็คุริโนะคิต้นเกาลัดนะคะแล้วตรงไหนยังไงคุริโนะคิโนะชิตะเดะ
おじな。した。
คือใต้ใต้ต้น เกาลัดต้นใหญ่นั่นเองนะคะ มาฟังเลยค่ะ เดี๋ยวนะเรามองกล้องอยู่ด้วยเนี่ย <laughs> มีคนบอกว่าไม่ไม่ค่อยมองกล้องใช่ไหมต้องขออภัยด้วยนะเราแบบว่าจะพยายามไม่หญิงจะพยายามแบบว่า ไม่เดี๋ยวจะสบตากับผู้คนนะคะโอคินาคุริโนคิโนชิตาเดอานาตาโตวาตาชิ
Y B C
仲良く遊びましょう。
あそびママと。
大きな栗の木の下でパチパチเราจบแล้ว โอเคโอคินะคุริโนคิโนชิตาเดะก็แปลว่า
したね。
โอคิแปลว่าใหญ่นะคะคำคุณศัพท์ขยายคำนามคือโอคินะคุริ
ママママママ。
อ่าคุริแล้วก็ต้นคุริต้นเกาลัดคือโอคินะคุริโนคิอ่าใต้ต้น
き。
ถ้าใต้ต้นเกาลัดต้นใหญ่คือโอคินะคุริโนคิโนชิตาเดะอ่าบอกตำแหน่งว่าตรงไหนยังไงนะคะอ่าอานาตะอานา
あなた。
อานาตะนะคะอานาตะก็แปลว่าคุณอานาตะโตวาตาชิคุณและฉันอานาตะโตวาตาชิอานาตะ
あなた。
<laughs> อานาอานาตะ
あなた。
อานาตะโตวาตาชินะคะถัดมา仲良く仲良くคือ get along well get along well คือเข้ากันได้ดี คือแบบว่าถูกกัน อ่า ไม่ คือแบบว่าเป็นมิตรกันนะคะ仲良く遊びましょうคือ遊มาจากคำว่า遊ぶรูป dictionary form นะคะ ถ้าเกิดมาเล่นแบบว่าเล่นกันดีๆกันเถอะอย่างเงี้ยค่ะ
あらぶ。
ก็遊びましょうเป็นคำสุภาพ
あれみ
แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาพูดก็遊ぼうนะคะอย่างนี้仲良く遊びましょうมาเล่นกันแบบว่าเป็นมิตรกันเถอะอะไรเงี้ย
あぽ。
มาเล่นกันดีๆนะ มาเล่นด้วยกันดีๆอย่างเงี้ยค่ะ ถัดมาอ่าเราต้องดูดูเพลงนะคะโอคินะคุริโนะ คิ โนชิตะก็คือใต้ต้นเกาลัดต้นใหญ่แหมจบแล้วเป็นไงได้ความรู้ภาษาญี่ปุ่นกรุบกริบไหมคะเพลงเด็กเนี่ยแหละแล้วก็นิทานเด็กมันจะช่วยให้เราแบบว่า เขาเรียกอะไรนะซึมซับภาษาแบบง่ายๆไม่ไม่ไม่ต้องคิดซับซ้อนมากอะเนาะ เดี๋ยวมาอีกเพลงอ่ะโอเค อีกเพลงนี้คิดว่าแม่ๆที่มีลูกเด็กเล็กแดงเหมือนแม่หญิงเนาะคิดว่าคงจะได้เคยได้ยินแอบ ลองถ่ายซิเพลงอะไร
ママ、
เคยได้ยินกันไหมให้ลูกสาวมา
ママ。
อาตามะคาตาฮิซาปง อาตามะ คาตาฮิซาปง เม มิมิ ฮานากุจิอ่านี่ก็เป็นการเหมือน Head shoulders knees and อ่ะร้องผิด <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ Head shoulders knees and toes knees and toes เนี่ยคล้ายๆเพลงนี้นะคะเหมือนกันเลยแต่เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นเนาะ
ドラえもん、
โอเคมาร้องอีกครั้งนะคะ
ドラえもん、ドラえ。
อาตามะคาตาฮิสะก็คือเข่า
ひざ。
ฮิส อาตามะคาตาฮิซาปงแล้วก็ปรบมือ ฮิซาปง เม เมคือตา มิมิ ฮานากุจิเป็นไงคะ ง่ายไหมเอ่ยลองไปฝึกดูนะคะแล้วก็ไปร้องกับลูกนะถ้าเกิดใครมีลูกเด็กเล็กแดงแต่ถ้ามีลูกก็ ลองไปร้องเล่นๆจะช่วยให้จำภาษาญี่ปุ่นได้ เร็วแล้วก็ดียิ่งขึ้นค่ะเดี๋ยววันหลังแม่หญิงมีอะไรดีๆจะมา แชร์อีกนะคะขอบคุณมากค่ะ ใครสนใจหรือไลฟ์สไตล์ของแม่หญิงก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หญิงด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆค่ะขอบคุณมากค่ะ